สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเป็นไฟล์ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู ไฟล์นี้นะฮะ ผมไม่มีลิงก์ให้ ต้องหาดาวน์โหลดเอาเองฮะ ใจร้ายปะล่ะ ก็ใจร้ายเลยนะฮะ นี่รอไหม รอไหม ตื้อตื้อตื้อดื้อดื้อเฮ้ย อ่าเราให้ทำ ไปอัปโหลดเป็นรูปนะฮะ หรือจะบันทึกไว้ในนี้หรือจะอัปโหลดเป็นรูป นะฮะ ผมแนะนำนะให้ใช้ ไดแล้วทีเนี้ย พอมันดาวน์โหลดเสร็จใช่ปะ บันทึกเลย แล้วก็รอมันบันทึกนะฮะ เตรียมอัปโหลดนะฮะ นี่ไงอัปโหลดแล้ว นี่นะฮะ หนึ่งไฟล์อ่ะนี่ไง เข้ามานะฮะ นี่สวยเปล่าที่เราทำไว้ตั้งนาน อีเซหมดเลยนะเนี่ย โอ้ยอย่า อย่า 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 อย่าเล่นพี่เลนอย่า ถ้าผู้ชมด่าเอาไม่รู้ ท่านผู้ชมจะด่าเอาหรือเปล่านะ นี่ เยอะป่ะล่ะ โอ้ยสิบเจ็ดรายการ โอ้ยสิบเก้ารายการยี่สิบรายการเนี่ย แล้วไปย้ายฮะ ที่ ที่ รูป ยี่สิบไฟล์ ยี่สิบไฟล์นะ ตอนนี้ Wi-Fi ไม่เห็นแรงเลยบ้านแกสิ กำลังอัปโหลดดี แล้วก็รอให้มันเต็มตรงนี้นะ มีคนงงทำไมถึงชอบเรียกว่าชาวเดโมลี มันก็เป็นชาวธรรมดาแหละ ชอบเรียกเฉยๆที่จริงชาวเดโมลีเป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งที่แม่งกำลังโหลดเสร็จแล้วบ้านแกสิ นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนปกกันเลยยาฮู ได้แล้วโหลดเสร็จสมบูรณ์ ยะเฮ้ยยะ เจ็บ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  เจ็บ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  เดี๋ยวนี้ล่ะ นี่ผมชอบอันนี้อ่ะ แสงสวยไม่ต้อง อย่าไปมัวเววิ เนี่ยแล้วก็รีบไปที่รูปเลย ภาพ จุกอัลบั้มไม่เอา จึ๊บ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  เอาแก้ไขสิ มันก็ไม่มีอะไรนี่ เชี่ยอย่าเอา skin booster กูไป ทั้งหมดนี้แตกไฟล์ <laughs> รูปทั้งหมดนี้มันแตกไฟล์ได้ ทั้งหกรูปนี้ปิด อะไร อะไรล่ะวูเฮ้ย เออเอาเป็นว่าไปอัปโหลดที่รูปดีกว่า เฮ้อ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  ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย